ข้อ 12 นะครับ จากตัวเลข 0 1 2 3 4 5 จะสร้างจำนวนคู่บวกที่มี 3 หลัก และมีค่าน้อยกว่า 340 และแต่ละหลักห้ามใช้เลขซ้ำกัน จะสร้างได้ทั้งสิ้นกี่จำนวน อย่างแรกเลยคือต้องเป็นคู่บวกมี 3 หลัก มีค่าน้อยกว่า 340 และแต่ละหลักห้ามใช้เลขซ้ำกันนี่คือเงื่อนไขทั้งหมด มี 3 หลัก พอเป็นเลขคู่ปั๊บ เพียงบอกว่าเลข0น่ะต้องแบ่งกรณีเลยแหละ พอเลข0มีปัญหาว่าขึ้นต้นกับลงท้ายต้องเป็นเลขคู่ ถัดมาพออ่านคำว่าน้อยกว่า 340 เลข2ก็เป็นตัวปัญหา กับเลข4เป็นตัวปัญหาคนละกรณีกัน เลข2เนี่ยมันต้องน้อยกว่า 340 คือโอเคเลข2มันใช้ได้ แต่เลข4มันใช้ไม่ได้ตอนที่มันขึ้นต้นถูกป่ะครับ แปลว่าข้อนี้พี่แบงค์คงต้องแยกกรณีย่อย เป็น3กรณี คือถ้าลงท้ายด้วยเลข0ลงท้ายด้วยเลข2แล้วก็ลงท้ายด้วยเลข4ถ้าลงท้ายด้วยเลข0เราบอกว่าต้องการให้น้อยกว่า340ขึ้นต้นจะขึ้นต้นได้ด้วยเลขอะไรได้บ้าง1 2 3ป่ะ ถ้าใช้1 2 3ถ้าใช้1 2 3ได้3จำนวน แล้วตรงกลางอ่ะ ตัด0ไป1ตัวตัด1 2 3ไปอีก1ตัว แปลว่าตัดไป2ตัวป่ะครับ จากทั้งหมดกี่ตัว6ตัวแปลว่าตรงกลางเป็น4ถูกไหม ผิดยังไง ยังไง มันต้องน้อยกว่า340อ่ะ ถ้าเมื่อกี้เราตัด1 2 3ไปแล้วตรงนี้เกิดดันไปใช้เลข4หรือเลข5ก็ตาม มันก็จะมีปัญหาอีกป่ะครับ ถูกป่ะ ประเด็นของข้อนี้มันเลยทำให้พี่แบงค์คิดว่าเฮ้ยมันเหมือนกันทุกอันเลยอ่ะพี่แบงค์ต้องไปแยก4 5ออก ไปเป็นอีกกรณีหนึ่งป่ะ แล้วตัวนี้2ก็ต้องแยก4 5ออกอีกเท่ากับพี่แบงค์ต้องทำตั้ง5กรณีเนี่ย เอาใหม่ไม่ทำวิธีนี้ดีกว่า ไปโฟกัสที่ด้านหน้าบ้างพี่แบงค์เคยบอกว่าบางทีทำด้านหน้าก็เร็วกว่า บางทีทำด้านหลังก็เร็วกว่า คราวนี้เลยมาสนใจที่ด้านหน้าบ้าง ถ้า มันขึ้นต้นด้วยเลข1ขึ้นต้นด้วยเลข2ขึ้นต้นด้วยเลข3พอบอกว่าขึ้นต้นด้วยเลข1ทำไม1กับ2ต้องแยกกันทั้งที่จริงมันก็น้อยกว่า300ทั้งคู่ เพราะมันมีเงื่อนไขของคำว่าเลขคู่อีกรอบนึง ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข1ลงท้ายเนี่ยลงท้ายด้วยเลข0 2 4เลยปะ แต่ตอนลงท้ายด้วย0 2 4มันลงท้ายยังไงก็ได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นต้นด้วยเลข1มันเป็น100กว่า ไม่ติดข้อจำกัดที่คำว่า40อีก แปลว่าตรงนี้คือ0 2 4ก็ได้3กรณี ตรงกลางเลยได้ ใช้ไปแล้ว2ตัวเลยได้4อันนี้ได้12ชัดเจน ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข2ตัวนี้จะลงท้ายด้วยแค่0กับ4เท่านั้น ก็มีแค่2กรณี ตรงกลางก็เป็น4เหมือนกันก็เลยกลายเป็น8ทีนี้ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข3ตัวนี้ มันต้องกลายเป็น0 2 4ถ้าขึ้นต้นด้วยเลข3ลงท้ายด้วย0 2 4ตัวนี้คือ3ถูกป่ะครับ แล้วตรงกลางจะเป็นเท่าไหร่4ตัวเหมือนเดิมไหม
ไม่
ทำไมไม่เหมือนนะ
ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์
ถ้าลงท้ายด้วย0ตรงกลางอาจจะเป็น4ตัว แต่ถ้าลงท้ายด้วย4อะครับ ตรงกลางจะเป็นกี่ตัว เอ้ยตัวนี้ไม่ใช่4ขอโทษ ถ้าตัวนี้เป็นเลข0ตรงกลางใช้เลขอะไรได้บ้าง ใช้เลข1ก็ได้ ใช้เลข2ก็ได้ ถูกปะ แต่ถ้าลงท้ายด้วย4ตรงกลางอ่ะใช้เลข0 1 2ได้ แปลว่าเลข4เป็นตัวเจ้าปัญหาปะ เพราะมันเป็นน้อยกว่า340ไอ้เลข4ตัวนี้ทำให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นตัวนี้ ในกรณีที่เป็น3หลักของเลข3พี่แบงค์เลยต้องทำออกมาเป็น2เคส คือเลข3แล้วก็0กับ2เลข3แล้วก็4ตัวนี้1ตัวนี้2ตรงกลางเลยได้เลขอะไรได้บ้าง ก็คือ1 0กับ2ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็ แค่นี้ปะ มีอีกไหม ได้แค่2กรณี แต่ ถ้าเป็น3กับ4ตรงกลางอ่ะ จะเป็น0 1 2เลยปะ ได้3รวมกันออกมา ในกรณีสุดท้ายนี้จึงได้4ใช่ปะอันนี้ได้4บวก3กลายเป็น7รวมกันข้อนี้เลยตอบ27ครับ ข้อนี้คือคิดละเอียดมากเลยนะแล้วก็สังเกตคือพี่แบงค์ไม่ทำจากด้านหลังคราวนี้พี่แบงค์กลับทำจากด้านหน้า นะครับเพราะว่าด้านหลังมันแยกกรณีเยอะเหลือเกิน ต้องค่อยๆคิด โอเค